Good Time Interview.
แล้วก็มาพบกันในช่วงนี้นี่คือ Good Time Interview ครับตอนนักแสดงนำจากละครเรื่องขวัญหล้าด้วยนะครับที่ออกอากาศให้ชมกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นออกอากาศไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับออกไปแล้วนะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวันอังคารที่4นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ชมกันต่อนะวันนี้ขอต้อนรับภูมิกิตภูมิ chingchingkharittha นะครับซิลธนทรแล้วก็มิลลี่อภิสราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good Time Radio ยินดีต้อนรับนักแสดงนำจากละครเรื่องนี้ขวัญหล้า
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยทักทายแฟนๆ Good Time Radio เราฟังกัน4สถานีแล้วตอนนี้ออกอากาศสดๆให้ได้ชมกันมีทั้งทางเว็บไซต์แฟนเพจแอปพลิเคชันเชิญเลยครับเริ่มที่
พี่ชิง
ครับลงคะแนนเสร็จแล้วมิลลี่มา
สวัสดีค่ะเมลี่อภิชรานะคะ ในเรื่องขวัญราขวัญ มันโป๊ะแต่แรกเลยอะในเรื่องขวัญล่ารับบทเป็นปิยนาถค่ะ เป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดในเรื่อง และเป็นคนที่ดีที่สุดในเรื่องเลยค่ะ
ก็คือตรงข้ามกับจริงนั่นเอง
ใช่
ไม่สิเสียแกงหนู
อ๋อ โอเค ค่ะค่ะค่ะรับบทเป็นปานแก้วค่ะ
ครับภูมิเกียรติภูมิครับรับบทเป็นสุหรือว่าเจ้าล่าครับ
ครับซิลธนาธรนะครับรับบทเป็นมโนครับผม
มากัน4คนวันนี้นะครับซึ่งละครเรื่องนี้เดี๋ยวให้ภูมิหรือชิงชิงก็ได้เล่าให้ฟังหน่อยคร่าวๆว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ใน part ของเนื้อเรื่องก่อนแล้วกัน
อืม
ภูมิว่าถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นจะชัดมันเป็นเหมือนเรื่องราวของเขาวงกต
อืม
แต่ละคนมันจะมีเรื่องราวที่ต้องดำเนินไปในเขาวงกตเดียวกันเราก็ต้องหากุญแจกัน
อืม
เหมือนพอเจอกันกุญแจคนละดอกไปไขหาความจริง
อืม
มันก็ยังไขไม่ได้เราก็ต้องเหมือนแบบรวมพลังกันรวมกุญแจเป็นดอกเดียวแล้วแบบเปิดประตูเข้าไป
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าเป็นรูปธรรมหน่อยก็จะเป็น feel เหมือนแบบ แย่งชิงอำนาจแย่งชิงเมืองกัน ซึ่งมันก็จะมี จุดพลิกผันตรงที่แบบจะมีเรื่องของกระดุม
อืม
กระไดขวัญล่าคทาทองเนี้ยมาให้เราสองคนที่แบบต้องมาเจอกันแล้วก็ตามหาความจริงกันต่อไปครับ
กำไร เพราะว่าอย่างไรเนี่ยเราก็จะเห็นในตอนแรกเลย
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหม4คนเนี้ยที่มานั่งอยู่ตรงเนี้ยในละครเรื่องเนี้ยเราเป็นมิตรกันไหมหรือว่า
เป็นมิตรเป็นมิตรถือว่าเป็นมิตร
ในละครเป็นมิตรค่ะ
เป็นมิตร
ในละครนะเดี๋ยว
ครับ
ในชีวิตเป็นมิตรกว่า
ในละครเป็น
พูดยังไงให้มันดูไม่เคลียร์
โอเคพอจะเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นละครที่แต่ละคนมีเส้นทาง
อืม
ที่มันจุดเริ่มต้นมันมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละว่ามันจะมีอย่างที่บอก
ใช่ จุดบรรจบ
เขาวงกตใช่ไหม
อืม
ทุกอย่างมันจะพาเชื่อม
ใช่ครับ
ให้ทุกคนได้มาเจอกันก็มีเรื่องราว
อืม
ที่เกิดขึ้น
ครับผม
ในละครเรื่องนี้ทีนี้ให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำกันหน่อยว่าในเรื่องรับบทเป็นใครบ้าง
อ๋อ
ชิงรับบทเป็นปานแก้วนะคะปานแก้วจะเป็นสาววัย19
ปานแก้ว
ปีแบบเด็กๆเลยอ้อๆ
อ่าใสๆ ครับผม
แล้วก็เหมือนมองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นก็เลยไปช่วยกับ คุณพ่อของพระเอกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เหมือนแบบต้องหากำไร
อืม
ที่เขาให้มาเนี่ยให้เจออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้เจอเจ้าของตัว
มาหาเจ้าของ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราเจอเขาตั้งแต่ตอนเด็กใช่ไหม
เจอตั้งแต่ตอนเด็กแต่ว่าจำไม่ได้ค่ะ
อ่า
คือตอนนั้นตัวพระเอกก็ปิดหน้าส่วนตัวนางเอกก็จะเป็นตอนเด็กเลยอะไรเงี้ยเพราะงั้นพอผ่านเวลาไปมันจำกันไม่ได้ครับ
อืม
ผ่าน 12 ปีเนาะ
ตัว 2 ปีแก่เลยตัวภูมิแก่เลย
<laughs>
<laughs> ครับผมก็ตัวภูมิบ้างจริงๆชื่อจริงชื่อเจ้าพงสุริเยนชื่อเล่นชื่อเจ้าล่า
อ่ะ อ่า
ปลอมตัวมาชื่อศูนย์
เอ้ย
เป็นไงสามชื่อ
สามชื่อ
จำกันง่ายๆว่าศูนย์แล้วกันครับผม
ศูนย์
ศูนย์ก็จะเป็นคนที่เขามีเหตุการณ์แหละคือในวัยเด็กก่อนที่จะเกิดการแย่งชิงอำนาจกันอ่ะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ธรรมดาใช้ความรู้สึกมีความรู้สึกนึกคิดเป็นปกติ
อืม
แต่พอเกิดเรื่องราวขึ้นแล้วก็เวลาผ่านไปมันก็หล่อหลอมให้ตัวเขากลายเป็นคนที่ต้องเหตุผลมากกว่าความรู้สึก
อืม
ก็กลายเป็นคนที่ทุกคนมองว่าเป็นเจ้าชายน้ำแข็งเป็นภูเขาน้ำแข็งอะไรเงี้ยคือเราจะไม่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกอะไรจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าครับ
เท่
เท่ๆคูลๆ
โอ้โหนี่ อ่ะใครก่อนดีอ่ะโยนเลยนะ
น่า
แน
ครับครับ
่มิลลี่โยนเลยซิลมา
ครับซิวนะครับรับบทเป็นมโนครับผม
อืม
ในเรื่องก็จะเป็นคนร่าเริงนะครับใจดีเหมือนสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะครับตัวละครอื่นก็ เป็นเพื่อนสนิทของศูนย์ที่ลอนดอนครับผมแล้วก็ ตกหลุมรักเลขาของเขา
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ มโนเนี่ยคอยเชียร์ให้น้องปิยนาถเนี่ย
อืม
ชอบกับพี่ศูนย์อะไรประมาณนี้ครับผมใช่ในเรื่องประมาณนี้
ครับเชิญน้องปิยนาถ
สวัสดีค่ะ มิลลี่อภิสรานะคะ รับบทเป็นปิยนาถค่ะ เป็นคนที่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยจริงๆในเรื่องนะคะ
ครับ
เรียบร้อยมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนดีมากๆคนนึงค่ะแล้วก็เหมือนอย่างที่ซิลบอกไปเนาะว่าพี่โนเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับพี่ศูนย์แล้วเหมือนเขาก็เชียร์ให้เราอ่ะ
อืม
ประมาณว่าจีบกันกับพี่ศูนย์ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแต่จริงๆเขาก็ <laughs> ไม่ได้ชูดเรา <laughs> เขาชูดนางเอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเส้นเรื่องของมันค่ะ
ทีนี้ออกไปแล้วที่บอกไปตั้งแต่วันอังคารเท่ากับว่า2 EP
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม EP เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็
แฟนแฟนละครเป็นยังไง
เอาในตัวทางตัวของเราก่อนเขาบอกว่าเสียงเราก็คือมีความแบบนุ่มมากมีความแบบเป็นเจ้ามากคูลเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอยู่ที่เราทำบ้านแหละว่าคือพอเราโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเหตุผลเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันเป็นไปก็โทนมันก็
โอเคได้ เท่อยู่แล้ว อ่า
drop ลงมาเองเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าแล้วพอเข้ากับนางเอกที่โทนมันก็มีความสดใสของเขาอย่างเงี้ย
อืม
มันมีสีสันของตัวละครเนี่ยครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่เหลือ
ของชิง ดีใจค่ะที่แบบเหมือนมี feedback กลับมาว่าเขาก็ยังเชื่อว่าเราเป็นเด็กอายุ19อยู่นะแล้วเรารู้สึกว่า
เฮ้ยคุณดูได้ไง
เฮ้ยยังได้อยู่
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเดินเรื่องเร็วนะของเราอะสนุกสนานภาพสวยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม แล้วร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงจริง
พูดดีนะคะซิส
อ่ะพูดเรื่องร่วมงานกับภูมิก่อนคือพอร่วมงานกับภูมิเนี่ยเราก็แบบเราพอเราได้ร่วมงานกันเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่เราได้ร่วมงานกับเขามากเพราะเขาเป็นคนที่เก่ง
อืม
แล้วก็แบบมีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือทุกคนมีความรับผิดชอบหมดแต่ว่าอย่างถ้าเข้ากับมิลลี่ก็จะแบบว่าต้องใช้สมาธิหนึ่ง
ไม่อะ
เพราะว่าน้องพูดเยอะมาก
จริงเหรอ
น้องเป็นคนแบบว่าพูดเยอะมากแล้วก็สดใสมากร่าเริงมากคือตรงข้ามกับในตัวละครเลยอะไรเงี้ยตัวละครเขาจะแบบว่านิ่งเงียบอะไรเงี้ยค่ะ
เคยเจอ dialogue แบบ เยอะ
เป็นยังไงเมื่อกี้ผมบอกว่า
เคยเจอ dialogue เยอะๆยืนหัวเราะอยู่ข้างหน้าภูมิ
อ่ะ
ไม่ใช่
ยืนหัวเราะ
ทำไมอ่ะ
งงมาก
ไม่ใช่
บทเรามาเป็นตับเลย
เออ
ยืน
เพราะตัวเองไม่พูดไง
และซีนอารมณ์นะ
อ๋อ
เฮ้ยมิลลี่
แหมภูมิเหมือนภูมิไม่เคยวางยาเลยในกอง
ไม่มี
แล้วบางทีจริงกำลังจะดราม่าอย่างเงี้ยเอาแล้วมิลลี่ขำหรือแบบ
เออ
เอ้ย
อะไรอะ
หูขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไง
เนี่ย แล้วก็ น้องแบบว่า
นี่ไงที่เป็นมิลลี่แล้ว
น้อง alert มากใช่น้อง alert มากแล้วแต่แบบว่าเราต้องใช้สมาธินิดนึงเข้ากับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเราจะหลุดไง
อุ้ยตอนนี้หนูไม่มีงานในวงการแล้วนะ
เออ
ไม่แต่เจ้าตัวดีเวลาซีน
อ๋อแต่
ใช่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 เล่นดีเล่นดี
อารมณ์ซีนอะไรเงี้ยร้องไห้เก่ง
ตบหัวลูกหลงสุดๆ
เก่ง
แล้วอย่างมิลลี่เองต้องเข้ากับซิลบ่อยไหม
เข้าเอ้ยขำออกมาเพราะว่าซิวน่ารักค่ะคือเข้ากับซิวบ่อยเพราะว่าเป็น
เออเออ
feel แบบพี่ชายเราอะไรแบบนี้
อ่า
ค่ะซึ่งซิวก็เล่นได้น่ารักค่ะเหมาะสมกับตัวละครมากค่ะ
ยิ่งมาช่วงหลังเขาแบบว่า มี
top form
top form มาก
ใช่
เออ
แรกๆเขาเหมือนแบบยังเกรงยังเกรงทุกคนอะไรเงี้ยพอมาหลังๆโอ้โหเขาพลิ้วมากเลยค่ะ
สุด
ใช่แต่แรกผมเงียบนะผมเป็นคนเงียบ
เงียบไม่พูดเลย
เพราะมันอาจจะเป็นแบบใหม่ๆด้วยนะตอนที่มาใช่ไหมเรา
แล้วหลัง
เปล่าค่ะโดนละลายพฤติกรรม
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ
ๆไม่เคยเจอเลยครับ
ไม่เคยเจอใครเลย
ใช่ใช่
ในละครจากที่เล่นด้วยกันถูกไหม
ถูกครับผมเพราะเป็นเรื่องที่สองของผมเองครับ
เรื่องที่สองเองอย่างมิลลี่เคยเจอใครบ้างไหม
ไม่เคยเจอใครเลยค่ะเลย <laughs> รอรอ
ภาษาไทยอ่อนแอมาก
ไม่เคยเจอใครเลย
ไม่เคยเจอใครเลยค่ะ
ไม่เคยใครเลย
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทุกๆคนเลย
ผมก็ไม่เคยเจอใครเลยเหมือนกันครับ
ชิงไม่เคยเจอใครเลย
หนูขอโทษ
พอครั้งแรกที่รู้เนี่ยว่าชิงกับภูมิต้องร่วมงานเป็นครั้งแรกถามผู้หญิงก่อนถามชิง
อืม
ชิงคิดอะไรอยู่
ตอนแรกอะเรากลัวเพราะเราอะได้ยินกิตติศัพท์เขามาว่าเขาชอบแกล้ง
อ่า
แต่พอมาเจอจริงก็ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรไม่รู้ว่าแบบหรือเขากลัวหนูแบบแกล้งกลับหรือเปล่า
อ่า ภูมิป่ะ
ใช่ปะ
ไม่ก็
กลับ
ไม่เราตั้งใจทำงานแล้วเพราะว่าบางทีในช่วงที่เราเล่นเยอะอย่างเงี้ยสมาธิมันขาดมันก็ขาดเรื่อง
อ่ะ
detail เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เกิดแบบส่วนตัวถ้าเกิดผมอยากได้ผลงานมันก็ต้องแบบตั้งใจทำงานนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าในช่วงที่วันไหนชิลสบายหรือว่าฟรีๆหน่อยก็จะคุยเล่นกันโอ้ร่วมงานกับชิงก็สบายครับอย่างที่บอกเลยก็ เรื่องหลังกล้องไม่มีปัญหา dialogue ไม่มีปัญหาเป็นคนที่เข้าด้วยแล้วแบบจังหวะดีอะไรเงี้ยสบายใจครับ
อืม แต่ได้เรามีปัญหากับมิลลี่
มิลลี่
ไม่มีปัญหา หนูท่องบทตลอดเลย
ครับ
ครับ
คือน้องไม่ได้ลืมบทนะแต่ว่า
ไปแย่
ปวดคนอื่นใช่
ใช้คำว่า energy เยอะ
คนอื่น ไปแย่คนอื่นนะทีนี้ยังมีนักแสดงคนอื่นๆในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ได้ร่วมงานกันยกตัวอย่างหน่อยมีใครบ้าง
ครับ
มีพี่อ้อมค่ะ
ครับ
อืม
พี่อ้อมพี่อู
พี่อู
พี่จอร์ด
จอร์จด้วยเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่ๆเขา
เอา เอาใครก่อนใครก่อน
ชิงก็ได้ชิงชิงจะเข้ากับพี่อูแล้วก็พี่อ้อมเยอะค่ะก็แบบเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่แบบที่เขาช่วยเราเยอะมากๆเขาแบบ
อืม
support เหมือนเล่นอารมณ์เล่นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะคือเขาส่งเต็มที่มาก
เราก็จะได้จากตรงนั้นไปด้วย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม อีก
อ่ะ same ครับผมก็อย่างพี่อูเงี้ยอย่างตัวเราเป็นคนที่ เหมือนรู้สึกว่าไร้ความรู้สึกไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรอย่างงี้แล้วแต่พอวันหนึ่งเข้ามาเจอครอบครัวนี้อย่างเจอพี่อูเงี้ยชัดคือ เขาต้องเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมีกลับมามีครอบครัวอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็โหชอบมากทำการบ้านคือแบบสุดรวมถึงพี่จอร์จเองด้วย นานๆเข้าด้วยกันทีเป็นคู่กัดกันนะในเรื่องเป็นแบบศัตรูกันเลยแต่เจอกันน้อยเพราะว่าเป็นการสั่งงานให้แบบไปโจมตีฝั่งศัตรูมากกว่า
อืม
แต่พี่จอร์จก็คือทำการบ้านแบบเข้มข้นมากมาเจอกันทีคือแบบเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ dialogue inner คือแบบใส่กันยับเลยครับ
แล้วอย่างมิลลี่กับซิลเองร่วมงานกับพี่ๆเขา
หนู
กดดันไหม
ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนูไม่กดดันแล้ว <laughs> แต่ว่าอ่ะอันนี้คือเล่าให้ฟังคือหนูอะเข้ากับพี่อูไปมากเพราะพี่อูเป็นแม่หนูค่ะ
อ่า
แล้วพี่อูอะค่ะ คือสมมติว่ามีเบรกมา 20 ซีนอะพี่อูร้องไห้ทั้ง 20 ซีน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบหนูแบบว้าว appreciate มากเพราะเขามีความเป็นนักแสดงอยู่ในตัวค่ะ
อืม
คือต่อให้ซ้อมหรือถ่ายจริง เขาจะร้องไห้ตลอด
ต่อให้มิลลี่จะพูดแค่ไหนเขาก็ยังจะร้องไห้ต่อไป
ไม่ ไม่สิดราม่าหนูก็ไม่แก้หนูก็ไม่ได้อะไรเพราะหนูก็ต้องแบบเศร้าเพราะว่าแม่หนูเสียใจหนูก็เศร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อันนี้แต่ว่าก็อยากจะชื่นชมตรงนี้ว่าเป็นนักแสดงที่สปิริตดีมากซ้อมก็ร้องคัดแรกก็ร้อง
เออ
แบบกว้างแคบร้องหมดคือเก่งอะค่ะคือเป็นคงแบบว่าเครียดมาก
เก่ง เพราะการร้องไห้ถ้ารู้มามันก็ต้องใช้อารมณ์สูงและใช้สมาธิมากๆเลยซิลเองอะไรเป็นความท้าทายบ้างครับจากละครเรื่องนี้
ซิลเหรอครับก็ น่าจะเป็นการเหมือน ได้เจอพี่ๆนี่แหละครับเพราะว่าเหมือนตัวเองเป็นคนที่แรกอาจจะพูดไม่เก่งอะไรอย่างงี้ครับจะเข้ากับพี่ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
คิดหนักอยู่แต่พอหลังๆก็ รู้สึกว่าที่นี่ก็คือมีพี่ๆนี่แหละครับพี่ๆพี่ชิงไอ้ภูมิมิลลี่นี่แหละ
ต่อน้ำตา
ใช้ คำว่าพี่พี่แต่ที่พูดมามีพี่เดียวเลย
ก็เหมือนคอยช่วยเหลือตลอดเนี้ยครับก็รู้สึกว่าผ่อนคลายได้เยอะมากมากจริงๆครับ
อืมอืมอืม
สบายขึ้น
แต่เรารู้สึกว่าตอนซิลอยู่กับเราซิลก็พูดเยอะนะ
อืมเนี่ยมิลลี่นี่เป็นครูผมนะครับเพราะว่า
เฮ้ย
เพราะเวลาจะเข้าซีนด้วยกันเนี่ยก็จะมาซ้อมกันก่อน
อ๋อ
พูดอีกพูดอีกพูดอีกให้มันมีข้อดีบ้าง
เอาชมอีกชมอีกอ่ะ
ให้มันมีข้อดีบ้าง
อ่าสวยน่ารัก
เออ ชอบจังเลยนักแสดงจากละครเรื่องนี้
มาทำอะไรกันครับ
เอาทีนี้พูดถึงพี่หลอดหน่อยกระตุกเป็นยังไงบ้างที่เป็นผู้กำกับใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุมภักดี
ป้าตุ่มก็ เป็นคนที่เป็นที่รักของคนทั้งกองอยู่แล้ว
โดนแกล้ง
มีทั้ง
แม่ตุ่มนี่โดนแกล้งตลอด
เดี๋ยวเขา
น่ารัก
พี่เขาเป็นผู้กำกับนะ
ป้าตุ่มน่ารัก
น่ารัก
เป็นเหมือนญาติใหญ่เลย
เราไปแกล้งอะไร
เขาจะเป็นคนแบบว่า
มาที่
บ้าจี้เหมือนเราแบบว่าอยากให้เขาทำอะไรเราก็แบบไปแกล้งเขาจะแบบเหมือนตกใจแล้วว่าทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
จิ้มตีตัวเขาหรอกหิวเขาหิวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมา
เออดี
ก็โดนแกล้งทั้งวันนะแม่ตุ่ม
แล้วถ้าเราแบบเลิกกล้องอย่างเงี้ย เลิกป่ะ
ไม่ได้สิทำงานก่อน
อ๋อ
แต่ของการทำงานตุ่มก็แบบเรื่องของอารมณ์นี่คือแบบ
โอ้
เหมือนกันไปที่แบบมีปัญหาเรื่องของซีนอารมณ์ซีนที่แบบต้องใช้ feel เยอะอย่างเงี้ยไปหาเขาจะมีวิธีบิว
ร้องไห้ไม่ได้ จริงๆนี่ มีเด็กแบบว่าเพิ่งเข้าฉากไป
อืม
<laughs> แล้วเด็กต้องร้องไห้แม่ตุ่มแค่ไปยืนจ้องหน้าเด็กร้องไห้เลย
ร้อง เออดีเนาะ
คือเป็นอะไรที่แบบแม่ตุ่มสุดยอดมากแม่ตุ่มไม่พูดอะไรสักคำ
จ้องหน้าอย่างเดียว
จ้อง
จ้องหน้าอย่างเดียว
inner
inner ด้วย inner เด็ก
เออ
ร้องไห้
มา พี่หลอดล่ะพี่หลอด
โอ้พี่หลอดนี่
แบบเข้ามาหาเรื่อยๆเนาะ
เจอกันประจำเลยพี่
ใช่
อืมอืม
หลอดก็จะคอยมาเช็คงานคอยมาดูงานอยู่ตลอดอย่างซีนเปิดผมที่อยู่ลอนดอน
เดินเดิน
แถวๆนี้แหละ <laughs> พี่หลอดก็มาคุมเอง control เองเลยเพราะว่ามันเป็นซีนที่แบบจุดพลิกผันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะคอยมา brief คอยมาบอกเราว่าอย่างช่วงที่เราเป็นเด็กยังไงเพราะว่าช่วงเจ้าโทนเสียง character ก็แบบหนึ่งใช่ไหม
อือฮึ
ในช่วง12 ปีก่อนเนี้ยเรามีความเป็นเด็กเราควรจะหน้าแบบไหนเราควรจะแบบคุยกับคนอื่นแล้วแบบ feel ประมาณไหนพี่หลอดจะคอย brief เองสดๆเลยอย่างเงี้ย
ครับผมทีนี้ใน คืนนี้ 19 นาฬิกา 1 ทุ่มจะเดินทางมาถึง EP ที่ 3 อยากให้แต่ละคน spoil หน่อยนะครับรวมถึงอาจจะ spoil ทั้งเรื่องเลยก็ได้ว่าแบบว่าภาพรวมจะเป็นยังไง
ได้อันนี้คืออะไรนี่ทำอะไร ใครจะพูดก่อน ใครจะพูดก่อน
ตัวแทนดีกว่าตัวแทน
ภูมิก่อนเลย
ถ้าผมพูดหมดเลยนะ
ภูมิเลยอะ
เออภูมิเลย
ไม่เหลือนะแต่ต้องพูดด้วยนะ
ต้องพูดด้วย
เอาเลยภูมิ
ได้
สู้
ก็จริงๆวันนี้พูดถึง part ภูมิกับชิงๆแล้วกันก็จะเป็นส่วนของการที่แบบ
ครับ
มีการพบเจอกันที่หนักหน่วงอีกแล้วเป็นการล้มทับกันบ้างกระแทกกระทบกระทั่งกันบ้างเราก็มีเจ็บตัวมีการพบเจอกันที่ต้องบอกว่า เลวร้าย
อืม
เลวร้ายเหมือนต้องบอกว่า เรื่องราวของสองคนนี้เป็นเรื่องราวการเจอที่เจอกันแล้วเจ็บปวด
อืม
แต่สุดท้ายก็จะเจ็บปวดยิ่งกว่าตอนที่ต้องแยกห่างจากกันเนี้ยครับผม
อืมในวันนี้นะ
ในวันนี้
ในวันนี้อ่ะจริงๆเลยเพิ่งดูเลย
ค่ะ วันนี้นะชิงก็จะมีการแบบในตู้
เอา คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ดูรูปว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
วันนี้เรามีนี่ด้วยล้มทับกันด้วย
มี
อ่า
ที่ซ่อง
ลมทับกัน
อ่า
ก็คือตอนนี้ชิงคือโดนจับตัวอยู่ในซ่องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอพระเอกค่ะ
อืมอืมอืม ครับผม มิลลี่ต่อเลยมิลลี่
มิลลี่
เร็ว
อ๋อมิลลี่
เร็ว เร็ว
ขอให้ซิลก่อนเลยแล้วนะคะ
ของซิลก็EP นี้นะครับก็จะมีการที่แบบว่าเจอ
เจอทิปเจอทิป
เจอทิปแล้วก็
คนดูงงละ
อ่า
เจอทิปนะครับก็จะเป็นมีความหวานเพราะว่าผมเนี่ยเจอเขาปุ๊บก็คือตกหลุมรักเลยประมาณนี้ก็จะเห็นเคมีความน่ารักของเราทั้งสองคนครับผมอามิลี่
ครับ อืม ครับ มิลลี่เลย
มิลลี่มิลลี่มิลลี่ทำอะไรอ่ะซินเนี่ย
มิลลี่ฝากละครค่ะ
อ่ะมิลลี่ฝากละครลาด้วยละกันค่ะ
ยังไงชมกัน นะ
เอ้ยเอ้ยช่วยหน่อย
ทุกวันจันทร์ถึง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา
เวลา
1 ทุ่มตรงทางช่อง 7 HD ค่ะ เจอกันในละครขวัญหล้าค่ะ
อย่าลืมกด35ด้วย
ช่อง 7 HD กด 35 ค่ะ
ใช่แล้วก็ชมละครเรื่องนี้ละครเรื่องนี้เข้มข้นแน่นอน
มี ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่ภูมิได้บอกไปดำเนินเรื่องเร็ว
ครับ
นะครับบรรยากาศที่คุยสนุกนี้ในละครสนุกขนาดไหนต้องไปชมกันนะ วันนี้ขอขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆครับขอบคุณชิงมิลลี่ซิแล้วก็ภูมิด้วยเดี๋ยวจะเปิดเพลงจากละครเรื่องนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ มิลลี่ร้องโดย
เดี๋ยวมิลลี่ร้องนำให้ดูก่อนลองไกด์
ให้นักร้องเขามีงานการทำ
เพลงนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่าไปกับเธอจากลูกตาลชลชาเดี๋ยวฟังด้วยกันนะครับเพลงประกอบละครเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
Good Time Interview. Good Time Radio 88.5 Maximum Hit Music Station รวมเพลงฮิต